ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มีอัน เฮ็ดเตาเผาถ่านครับ บ่มีถ่านสินึ่งข้าว ก็เลยอั่นมาอั่น เผาถ่าน ไฟก็บ่ติดครับ เตาถ่านก็เตาถ่านขี้ดินทรายดอกครับ นี่ครับดังไฟ อันดับแรกก็หัก หักไม้ใส่อะครับ ลุกแล้วครับ
ใช้มันลูกกัน มันของเขาตั้งดินบ่
ป้าพ่อ
มันลุกแนวใด
ลุกคือไฟลุกลุก
บ่ว่ามันไฟว่ามันลุกผู้โบผู้เบคือญาติพี่เนาะ บ่แม่นเด้อซั่น ลูกคนละลูกบ่
บ่แม่นพ่อ
เอ้ย
ไฟมอดบ่
ยัง น่าสิหมอดอยู่ดอกไฟมันแห้งไฟมันบ่ดี
ไฟมันบ่ใจตัวนี้แหม
ไฟมันยาก
นี่ครับ
ติดให้บ่น้อเนี่ยพอเว้ย
นี่ จักยามใดสิลุกจักเทื่อเนาะครับ เดี๋ยวเสียงลุกบึบบึบบึบ ซูมก่อน นี่ครับ นี่ก็สิลุกแล้วครับมีควันล่ะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ
ข้างหลัง
ข้างหลังครับเตาถ่านข้างหลัง รวมข้างๆนำ นี่ครับ พ่อผมเลาปั้นเอาไว้ครับ ช่วงเลาปั้นนั้น แล้ว อั่น ผมก็บ่ได้มาถ่าย บรรยากาศก็บรรยากาศอยู่นา เสียงแมงเลแมงหยังร้อง นี่ครับ จักสิลุกบ่ลุก แต่ว่าผมต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ เพราะว่า อั่น ใช้คลิปวิดีโออาศัย อั่น โทรศัพท์อัดคลิปเอา อยากให้ผมทำคลิปหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อครับ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ